หรอก
ไป
เพราะพี่ไม่ใช่ผู้หญิงไงไม่อยากใส่ใจ
ที่ไม่มีกี
กีอะไรเฮ้ยเกิดห้องไหนเนี่ยเกิดห้องตรงกลางไปหยิบไฟฉายคนละอันนะครับเด็กๆออกมานี่โตะอยู่ไหนโตะจมดินอยู่เปล่าเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึงหนูไม่จมหนูขอ เอาของเข้าปากก่อนวะ
เอาของเข้าปาก เอาของเข้าปาก <clears throat> มาไฟฉายเปิดทีละคนก็ได้
ไฟฉายไฟฉายไฟฉายช่วยกันเปิดเอ้ยเปิดทีละคนเพราะว่าทางมันยังไม่มืดมาก
เดี๋ยวไฟฉายแล้วเปิดทีละคน เดี๋ยวผมเปิดเดี๋ยวผมเปิด เวลาวิ่งมันมีเหนื่อยนะ
โอเค
เลี้ยวขวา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 นิวเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลยนิว นิวมันเข้าไปอย่างไว
โรงแรมมันรู้ทางแล้วไง เดี๋ยวพอข้ามรั้วนั้นไปอ่ะบอกเลยว่าสับสนมากไม่ใช่งงนะสับสนเลยแหละ
ตรงไปนิวตรงไปนิวตรงไป นิวตรงไปกูเห็นวิ่งซ้ายไปเลยกูเห็นวิ่งซ้ายไปเลย
โอ้ย
โหเราคิดว่านายไปถูกทางปะโถเอ้ย
นี่ นี่ๆทางนี้ทางนี้
<laughs>
ซ้ายซ้ายไปซ้ายไป
นี่มานี่มานี่ ไปทางซ้ายไปทางซ้ายทุกคนไปทางซ้ายเร็ว เดี๋ยวพี่จะไปเก็บกุญแจก่อน เราไปหาปืนกับพี่โน้ต
เอ้ากระสุนไปไหนวะ
เฮ้ยกระสุนอยู่นี่ไฟฉายอยู่นี่กระสุนอยู่นี่
กระสุนอยู่ไหน
กระสุนอยู่กับผมนี่ๆๆๆ
มามามา
เก็บฟิวส์ยังเก็บฟิวส์ยัง
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
ฟิวส์เฟอร์ครบยัง
ค่ะ
ดูของไปพี่ดูปากทางให้
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เก็บของครบแล้วนะเก็บของครบแล้วนะไปไป ไปกันไปกัน
เฮ้ย เหมือนเมื่อกี้มันมีมาเดี๋ยวเพิ่งเออย่าเพิ่งไป โตถ้าสมมติว่าไอ้นักล่ามันมาจอเราจะสั่นจอเราจะสั่นแปลว่านักล่ามันวิ่งมาหาเรา
ตาสีแดงๆเลยนะ
ตาสีแดงๆตัวดำๆถ้าสมมติว่ามันวิ่งมาหาเราอะ
วิ่งหนีถ้าสมมุติ ถ้าเกิดสมมุติโตะอยู่คนเดียวแล้วโตะไม่มีปืนอะโตะต้องวิ่งหนีมันให้ได้จนกว่ามันจะเลิกตามอะ
แต่ถ้าโดนแล้วว่าพลังเราจะลดเราต้องยืนสักพักหนึ่งอะเพื่อฟื้นฟูพลัง
อ๋อคือมันไม่ได้ตาม
แต่ฟื้นฟูพลังอะฟื้นฟูช้านะบอกเลย
เคยเล่นยัง
นิวไปไหนโอ้โหไวอีกแล้วคนละทาง
เอาละพี่
<chuckles> ไปเอาเครื่องก่อนไปเอาเครื่องก่อนไปเอาเครื่องก่อน
<laughs>
ใจร้อนจริงพ่อ กุญแจอยู่ที่ใครเนี่ย
พี่เปิดไฟฉายให้อยู่ข้างหลังอยู่ที่ผมอยู่ที่ผมกุญแจอยู่ที่ผม ข้างหลังโล่งข้างหลังโล่ง
ปาเอ็มไปเปิดกุญแจเดี๋ยวพี่เฝ้าตรงนี้ให้ดูข้างหลังให้เฮ้ยมาแล้ว
ไหน
ไหน
ไม่เมื่อกี้มันโฉบมาดีนะมันไม่วิ่งมาเมื่อกี้มันโฉบมามอง
ไม่ใช่ไม่ใช่ มาทุกคนมาเข้ามาเข้ามาเข้ามา Come here come here come here this way this way
มึงคุยใครเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยฮะ
เดี๋ยวคุณจะเจอออยนะครับมาโตะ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 ขวาโตะมาเอาถังน้ำมันตรงนี้ โตะเก็บถังน้ำมันไว้เดี๋ยวจะให้โตะเป็นคนเติมถังน้ำมันนะ นิวนิวเก็บฟิวส์พี่ไปปะ
ใช่พี่สองอันมา
โตเดิน
อ่ะไป
โตเดินไปข้างในโตเดินไปข้างใน เก็บตัวข้างในก่อนเดี๋ยวตรงนี้พี่เฝ้าให้เอ็มกับนิวไปใส่ฟิวก่อนโตเดินขึ้นไปชั้นสองก็ได้เดินขึ้นไปชั้นสอง
เปิดฝาเปิดฝา เปิดฝาแล้วกดทีละอัน
เจอสับสวิตช์
เอออีกอันหนึ่ง
ถ้าเอ็มถ้าสมมติว่าพี่เอ็มสับสวิตช์แล้วไฟข้างในเปิดเราก็กดสับสวิตช์ในนั้นได้เลย
ใส่อันโอเคสับสวิตช์สับสวิตช์ นี่ ไป
สับสวิตช์เลย
แล้วก็ไม่ต้องเหรอ
สับสวิตช์ control เลย
สับยังสับยัง
โอเคเก็บเครื่องกับกุญแจไป
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เก็บเครื่องกับกุญแจเองนิว เฮ้ยนิวเก็บกุญแจไปดีกว่าพี่เก็บเครื่อง
เฮ้ยมาแล้ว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 
ตกลงมาตกลงมา
มาดีมาดี
วิ่งบวกเลยว้าย
เป็นไงหน้าแดงเลยนิวเป็นไงหน้าแดงเลย
มาเร็วตกมาเร็ว เลื่อนเคาน์เตอร์ไปทางซ้ายไป
<laughs>
ไม่
เร็ว
นิวระวังนะเพราะว่าพลังมันขึ้นช้ามากถ้าเจอมันอีกทีสองสาม
ไฟฉายหมด
เดี๋ยวใครทิ้งไฟฉาย
รอบเองก็ตายแล้ว
พี่ทิ้งมันหมดแล้วมันหมดแล้ว
อ๋อ
พี่มีสองอัน
ระวังนะถ้าโดนแล้วพลังมันฟื้นฟูช้า
อุ๊ยนั่นไงนั่นไงซ้ายมือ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 มาแล้วมาแล้วไปดีกว่าเออ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เปิดเครื่อง
โตมาเติมน้ำมันโตมาเติมน้ำมันตรงนี้
ทิ้งไม่เปิดไฟพี่
นี่รูนี้โต
ตกมาตรงนี้โตะ
รอบรอบ
โตะอยู่ไหน
หนูอยู่ตรง เมื่อกี้ไงนี่ไงพี่เห็นหรือปะ
เอ้า
วิ่งถอยหลังมา
มานี่
ครับนี่นะเรื่องถนัด
เฮ้ยโตะไปไหนอะ
นี่ไงหนูวิ่งหนีไปอยู่ฝั่งนู้น
อ๋อไปๆๆตรงมาตรงมา
หนูจะอู้จะอี้มากเลยหนู
มานี่มานี่
มันอยู่ในหมอนไง รอออกค่ะ
นี่ๆมานี่มานี่มานี่
นี่รูนี้
มานี่มาทางนี้มาทางนี้มาเติมน้ำมันนี่มานี่มานี่
นี่ทางนี้คลิกที่รูมันจะมีรู
ถือถังน้ำมันมา
ทางไหนกันแน่นี่
ถังน้ำมัน นี่
นี่ไงถึงทาง
อ่ะ
รูถังน้ำมันรูถังน้ำมัน
เนี่ยเออ อาใส่
นี่คือเหรอ
กดค้างไว้กดค้างไว้ยาวเลยกดค้างยาวเลย
อา กดค้างเลย
มองขวาล่างอ่ะมันจะมีขีดมันลดไปเรื่อยๆ
เติมอีกเติมอีกเอาให้หมดเลย
ยัง
เอาให้หมดถังเลยเอาให้หมดถังเลย
เอาใครเนี่ยบังอ่ะพี่อะไรเนี่ยพี่นิว
กดค้าง <chuckles> เติมยัง
เฮ้ยหนูเติมไม่ได้นี่แต่ละห้ามบัง
เติมได้เติมเลยเออ
ต้องออกมาถือปืนไว้ก่อน
ยัง
มันมาแน่บอกเลย
แต่ว่า แต่มันใกล้ละนี่ไงยัง
ยัง เอาอีกเต็มกดอีกเออ
มันมีพักเบรกด้วยอ่ะ หมดแล้วนี่
มีอีก โอเคทิ้งไปเลยกด Q ทิ้งไป
ใช่เหรอ เนี่ยมันไม่มีแล้วนี่
หมดแล้วก็ทิ้งเลยกด Q ทิ้งไปโอเคขึ้นรถ
ทิ้งไม่เป็นอ่ะกดในโทรศัพท์ทิ้งไง
แล้วใครมีกุญแจลงไป
<chuckles>
<laughs>
นิวนิวนิวไอ้นิวมีกุญแจไอ้นิวมีกุญแจ
ใช่เหรอพี่
นิวมีกุญแจ
ต้องเปิด
เออนิวมีกุญแจไม่ใช่เหรอเก็บมายังอะเมื่อกี้เนี้ย
ฮะ
อ้าวอย่าบอกนะ
อ้าว
ใครมีกุญแจเอาดี
ไม่เก็บกัน
เดี๋ยวนะ
ดูช่องดิ
อ้าวแล้วเมื่อกี้ใคร
อ๋อกุญแจอยู่นี่
โอ้ตกใจหมด
เฮ้ยนิวเร็วนิวเร็วพี่เห็นข้างหลังมาเฮ้ยมันมาเอ็มมองข้างหลังมองข้างหลังมันมา
ดูอยู่
มองข้างหลังมองข้างหลัง
นี่ไงวิ่งมาแล้วน่ะวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วพี่เลี้ยวซ้ายดิเลี้ยวซ้ายพี่ไม่เลี้ยวซ้ายอะ
เลี้ยวซ้ายปีศาจมันก็มาดิ
เอากลับไปก่อนพี่เราต้องไปบ้านก่อนเราต้องไปบ้านก่อน
เอ็ม กูหันหลังแล้วตกใจหน้านิวว่ะ
ผมตก ผมว่าตกบังหน้าผมอยู่ตอนเนี้ย พี่ขับดีๆระวังคว่ำระวังคว่ำ
เฮ้ยมันวิ่งมามันวิ่งมาเอ็มมันวิ่งมา
หนูเห็นแล้ว
เลี้ยวซ้ายก่อนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายไปเลี้ยวซ้ายไป เลี้ยวซ้ายไป
รถติดลม
ซ้ายไป
มันมาอีกปะเนี่ย
ไม่เฮ้ยนี่ข้างหลัง
เฮ้ยข้างหน้า ชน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 แม่งเลย
เอ้ย
ชนแม่งเลย
ได้เหรอไม่ได้พี่ไม่ได้
เฮ้ยพี่มันตามมาสองตัวตามมาสองตัว
เฮ้ย
ไปได้อยู่ได้อยู่ยิงไปหนึ่งทีแล้ว
หาของโตโตหาของโตหาของ
หนูคิดว่ามันต้องอยู่ในนี้แหละ
เดี๋ยวรีบหาของทุกคนพี่อยู่ข้างหน้าให้พี่อยู่ข้างหน้าให้มันเปิดประตูได้เอ็ม
เฮ้ยอะไรอะผมได้อะไรอะไฟฉายไอ้เหี้ย
เอ้ยเจอกระสุนแล้วบอกเจอกระสุนแล้วโยนมาให้พี่ด้วยนะ
หาในตามกงตามเก๊ะนะ เฮ้ยพี่โน้ตรหัสว่ะพี่ ได้รหัสอะไรไม่รู้
ไหนไหนเอ้ยเอ็มรหัสนี่ไงที่มันขึ้นไปหอคอยไงเอ็มจำให้ได้นะเว้ย
พี่ๆนี่ๆๆๆๆๆพี่ๆๆนี่ๆๆกระสุนกระสุนอยู่นี่กระสุนอยู่นี่
ไหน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  ไหน
กระสุน2กล่อง2กล่อง2กล่องอยู่นี่มานี่มาเอาตรงนี้ดิ กูได้ไปได้แต่ไฟฉายว่ะ
เอาทิ้งอันเก่าก่อนอะแต่ว่าหนูทิ้ง แต่หนูทิ้งไม่เป็นอะ
ไฟฉาย อะไรนะ
หนูทิ้งไม่เป็นอะ อันเก่าอะ
มันมีปุ่มทิ้งไหม
พี่โน้ต
ไม่มี
เอาปืนผมไปไหม
ถ้ากับว่าหนูมีถังสองถัง
ไม่เรามีกระสุนปะล่ะ
แต่ว่า
มีอยู่สองนัดพี่
เออถือไว้ก่อน พยายามให้มันมา
โตทิ้งไม่ได้เหรอ
พยายามให้มันมาใกล้ตัวแบบประมาณแบบ
หนูพยายามทิ้งแล้วมันทิ้งไม่ได้
สองช่วงแขนน่ะแล้วยิงที่หัวมันอ่ะจะได้ตายไว
อะ
จะได้ตายไว
เออแม่งเหนือเฉยเฉยกู
ไปเหนื่อยเสียแล้ว
ไหนเติมน้ำมันวะพี่อ๋อนี่แหละ
ปุ่มโตะมีปุ่มอะไรไหมปุ่มทิ้งปุ่มโยนของทิ้งไหมไม่มีเหรอ
ไม่มีอ๋อหนูรู้แล้วหนูเพิ่ง
นี่ไง
โอเค
กูลอกตัวเอง
โอเค
มันอยู่ข้างบนอะ
พร้อมยัง รหัสผมมีรหัส
พี่มันทิ้งของไงอ่ะ
กด Q กด Q ทิ้ง
อ๋อคิว
แล้วใครมีถังน้ำมันเมื่อกี้เนี้ยมาเติมหน่อยสิ
นิวเติมแล้วนิว
หนู
อ๋อ
เติมแล้ว
หนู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 ก็มี
ยิโตะยิโตะ
หนูมี35%
อามาเติมเลยที่เดิมหม่องเดิม พี่โน้ตมายืนคุมน้องด้วยเร็ว นิวยืนคุมน้องด้วย
ผมคุมอยู่พี่
เดี๋ยวถอยกลับไปบ้านเดิมก่อนเดี๋ยวถอยไปกลับไปกลับบ้านเดิมก่อน
ผมคุมอยู่พี่
เอ็มส่องไฟ
โอเค
ไปไปๆๆๆ
ไปล้างรถไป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 เร็ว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  เดี๋ยวไปบ้านเดิมไปบ้านเดิม
มาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ยมาแล้วเร็วๆๆไปบ้านเดิมบ้านเดิมเดี๋ยวก่อนรหัสผมมีรหัสผมมี
เฮ้ยมันมาแล้วหรือเปล่า
ไอ้โตะไม่ปิดประตูอะโตะ
เหลือแล้ว
เฮ้ยพี่ พี่ประตูเหลือครึ่งหลอด
มันเหลือครึ่งหลอดไม่เลือดมึงหรือเปล่าเหลือครึ่งหลอดอะ
<chuckles>
เลือดมึงหรือเปล่านิว ไปบ้านไปบ้านไปบ้าน ขวาขวาขวา
แต่ขอจริงๆ
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาหน้า ขวาหน้าขวาหน้า
เฮ้ยขวาไหนวะ
เฮ้ยพี่มันเลยลงมาพี่ยังไม่ถึง นั่นแหละไปอีก ขวาขวาขวา เออนั่นแหละ
อุ้ย
พี่จะชนทำไมอะ
โทษได้ปะล่ะโทษได้ปะล่ะเดี๋ยวพี่เฝ้าหน้า
ทุกคนเข้าบ้านทุกคนเข้าบ้านมา
ประตู ทุกคนเหมือนเดิมทุกคนเหมือนเดิม
ช่วยกันหาของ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 ผีวิ่งเข้าบ้านได้นะบอกก่อน
ผีเปิดประตูบ้านได้ด้วย
มีไฟฉาย
มีอะไรเก็บ ไฟฉายเก็บไว้เก็บไว้อันนี้ไฟฉายพี่หมดแล้วไฟฉายอันนี้พี่หมดแล้วอาพี่
เอาอยู่ค่ะ
เราดูของอะเวลาหยิบอะไอ้พวกไฟฉายพวกถังน้ำมันมันจะมีเขียนเปอร์เซ็นต์อยู่
พี่นุ้กระสุนกระสุนกระสุนอยู่นี่นิวนิวกระสุนอยู่ข้างล่างห้องครัว
คือหนูเก็บ
เอ็มเอ็มเอ็ม
กระสุนอยู่ข้างล่างห้องครัวกล่องหนึ่ง
เอ็มหยิบมาให้พี่หน่อยหยิบมาให้พี่หน่อย กลัวเข้าไปแล้วมันวิ่งออกมาโอเคโอเคมา
นี่ๆๆ ห้องใต้ดินไม่มีใครยังดูห้องใต้ดินใช่ไหม พี่ไปดูเองห้องใต้ดินอะ
ผมลงมาแล้วผมลงมาอยู่พี่
ไม่มีอ่ะ
พี่อยู่ห้องใต้ดินพี่อยู่เฮ้ยกระสุนอยู่นี่นิวนิวมีปืนไหม
โอเค
มี
เออมีปืนไอ้ให้นิวไปเผื่อแยกกันเดิน
นี่ๆพี่โน้ตพี่โน้ตพี่โน้ตไป
โอ๊ย ไม่มีอะไรเลย
พี่ ไหนกระสุน
พี่ให้พี่โน้ตไปแล้วอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เราเป็น
ไม่
หน่วยเฝ้าที่ดีมากบอกเลย
พี่เรียกดูห้องนี้ไปยัง
นะ
เฮ้ย ห้องนี้ห้อง
โตอยู่ไหนโตอยู่ไหน
เราอยู่ห้องข้างล่าง
ห้องล่าง
มันมีแบบ
เจอ Winchester แต่ใช้ไม่ได้อะ
คือหนูไม่แน่ใจว่าตรงนี้โอ้ยมันคือข้างนอกไม่เปิดมาเปิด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 
เฮ้ยโต ปิดประตูโตปิดประตูโตปิดประตูเข้ามา
ปิดแล้ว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 
พี่โน้ตหลังบ้านพี่โน้ตหลังบ้าน
เออมันมีประตูหลังบ้านระวังระวังนะ
นิวพี่ฝากด้วยนะนิว
ไม่น่ามีอะไรนะบ้าน
ใครขึ้นชั้นสองไปยัง
ผมขึ้นไปแล้ว
ชั้นสองหนูไปแล้วไม่มีนะ
เอ็มเดี๋ยวคราวเนี้ยเดี๋ยวคราวเนี้ยถ้าเจอกระสุนอะโยนให้นิวด้วยนะเผื่อมันไปหลังบ้านแล้วเจอ
ได้ นี่นิวกระสุนพี่เจอกระสุนเยอะนิวผมไม่มีใครเอากระสุนเลย
ไม่ไหว
นี่พี่เอาไปให้นี่อันนี้ไป
ไม่ใช่
พี่ฝากด้วยน้องรัก ชีวิตนี้
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ไม่ต้องห่วงไอ้น้อง
พี่พร้อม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 ไปแล้วพี่รถเติมน้ำมันแล้วใช่ไหม ไปหอคอยไปหอคอยพี่แล้วกล่องไม่มีกล่องไอ้นี่เลยอ่ะ
ขึ้นรถไปขึ้นรถไปเดี๋ยวพี่ส่องรอขึ้นรถไป
ไม่มีกล่องเครื่องมือเลยอ่ะ
แล้วนุ่งเติมมันให้อยู่
เออได้เดี๋ยวพี่ส่องรอก่อน
โอเคเรียบร้อยพี่หมดละมาลุย
ไป
โตไปไหนอะโตเอาโตมาแล้ว
เอาโตไปไหน
อุ้ยโทษโทษโทษ
โอ้โหพี่ยิงทำไมอ่ะ
วักรถพัง
ปืนมันลั่นปืนมันลั่นปืนมันลั่นเนี่ยพี่
ไปหอคอยเลยนะ เอ็มจำรหัสได้ปะ
เฮ้ยพี่
รหัสอยู่ที่ผม รหัสอยู่ที่ผมรหัสอยู่ที่ผมพี่มาแล้วพี่มันมาแล้วพี่มันมาแล้วพี่มันมาแล้วพี่มาอยู่ไหนนิวอยู่ไหนนิวดิอยู่ไหนนิว
เฮ้ยมันมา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  มันมาอยู่ข้างหลังเราอยู่ข้างหลังเรา
ตรงต่อไปตรงต่อไปตรงต่อไปอย่าหยุดตรงต่อไปอย่าหยุด
สองตัว
โอ๊ย
มันตามอยู่มันตามอยู่
มันตามไม่เลิกเอาจริงแม่งตามแบบดุมากอะ
เราต้องจอดตรงไหนวะพี่ ไปที่หอคอยก่อนเปล่าเราไปหอคอย
นี่จอด
ไปหอคอย
ก่อนเพื่อ
ดีแล้วเหรอพี่
หอคอยก่อนปะ
ไปหอคอยก่อนเพราะว่าเราต้องเอาของไปซ่อมตรงเครื่องจักรตรงนู้น
แต่ถ้าใครโดนนักล่าแล้วหน้าแดงๆอะ ไปหาที่หลบก่อนเพราะว่าพลังมันขึ้นช้า
โอเค
นิวมันตามยังจุดยัง
เลิกแล้ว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 
เมื่อไหร่จะได้หม้อ
แต่ถ้าเจอผีอีกโยนโตะลงไปเลยนะ
<chuckles>
อ้าวทำไมเป็นงั้นน่ะ
พี่ข้างหน้าพี่ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า เอื้อ อื้อ อื้อวิ่งมาแล้วนิวเอื้อ
พี่เราชนมันไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ ลงลงลงหอคอยขึ้นหอคอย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 
เดี๋ยว
เรียบร้อยครับผมนัดนี้เพื่อเธอ
ตกมาตกมาตกมา เอ้าพี่เอาไปไหนอะ
ขึ้นหอคอย
ขึ้นบันไดเลยขึ้นบันไดไปเลยเดี๋ยวพี่เฝ้าให้
โอ้โหไปโคตรไวเลย
ไปอย่างไวอะแบบความไวเป็นของปีศาจถังน้ำมันถังหนึ่งแล้วก็รหัสคือ8941
โอเค
เนี่ยผมมีกล่องเครื่องมือทำอะไรได้บ้างพี่
8
ซ่อมรถซ่อมรถซ่อมรถ เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเผื่อเครื่องพัง
8 9 4 1ได้ขวานแล้วอาใครจะเอาขวานไฟฉายหมด
เฮ้ยน้ำมันถังน้ำมัน
เอ็ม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 กับตัวใครเอาขวานนั่นแหละ
พี่มีขวานแล้ว เฮ้ยกล่องไอ้กระสุนอยู่นี่กระสุนอยู่นี่มาเอาคนหนึ่งมาเอาคนหนึ่งใครก็ได้คนหนึ่งเฮ้ย 2กล่อง2 กล่อง2กล่องมี 2กล่องมี
นิวนิวนิวไปนิวนิวไปเอาไป สองกล้องเดี๋ยว
เอาพี่
2 กล่อง
พี่ขอกล้องหนึ่งพี่ขอกล้องหนึ่ง
โน้ตไม่เอาเหรอ
มามามานิวนิวอันนู้นเออนิวเนี่ยพี่โน้ตในนี้ก็ได้
ไหน ไหนวะ
นี่ในเก๊ะเนี่ย
จะไม่ใช้อะไรจะวิ่งอย่างเดียว
ผมตอนนี้ผมมีขวานแล้วนะผมสามารถสู้ได้แล้วนะผมมีขวานอะ
เฮ้ยขวาน
ผมมีถังน้ำมัน1 อัน
ได้พี่
มันเขียนอยู่ว่าใช้ไม้ใช้ไม้เข้าสู่ห้องโถงห้องโถงไหนวะอ๋อเอ็มจำห้องโถงที่จุดแรกที่มันเป็นประตูไม้ขั้นมา
พี่เอ็ม เฮ้ยพี่ตรงหัว
เออๆๆ
ในหนูมีถังน้ำมันนะ
ถังน้ำมันเอาไปเติมรถเอาไปเติมรถเติมรถแล้วใครมีกล่องเครื่องมือนิวเปล่า
มา มาตั้งแต่
มีพี่
เฮ้ยรถเรายังไม่พังเว้ยรถเรายังไม่พังพี่เติมน้ำมันก่อนเติมน้ำมันก่อน
เฮ้ยเปิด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 ดูเครื่องก่อนโอ้ยเครื่องอีกเยอะ
ถังน้ำมันมันอยู่ฝั่งไหนอะ
นี่ๆฝั่งนี้ฝั่งนี้
นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
พี่เปิดประตูรอให้พี่เปิดประตูรอให้อ้าวประตูปิดเองนี่หว่า
ไปเดี๋ยวคุ้มกันให้เดี๋ยวคุ้มกันให้
อุ้ยถังอันนี้อย่างเยอะเลยแป๊บนึงนะ
เจจนกว่ามันจะไม่ให้เติมอะ
ขากลับเจอแยกไหนเลี้ยวไปแยกนั้นป่ะเผื่อไว้ป่ะเอ็ม
โอเค ไหน
ป่ะ
ไปพี่
เอา
อ้าวเหลือผมคนเดียว
อะไรนะพี่
เอาใครเป็นคน ทำ
เจอแยกไหนไปแยกนั้นป่ะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เอ้าโทษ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 
พี่โทษยังไม่ได้
อ้าว
โทษทำไมหนูขึ้นไม่ได้
น้องมันยังไม่ขึ้น ขึ้นได้พี่โน้ตแม่งทิ้งเลยอะ
หนูพยายามแล้ว
โดนทิ้งเลย
แม่งทิ้งเลยอะ
สอแววสอแววทิ้งน้องก่อนเลย
แต่ก็
เออเนี่ยผมบอกแล้วพี่ต้องเล่นหลายคนมันถึงจะไอ้นี่เพราะว่าเล่น2 คนแล้วไม่ไหว
หนู หนูว่า
ไปขวาเปล่า
หนูว่าแล้วว่าทำไมหนูขึ้นไม่ได้
ขวาๆๆๆๆ <clears throat>
ทิ้งหนู หนูแล้วจะบันเทิง
เออเข้าไปเลยพี่เข้าไปเลยเข้าไปๆๆตรงไปเลยตรงไปเลยตรงไป อันนี้เราเข้ามาทำอะไรบ้างอันเนี้ย
อันนี้ อ๋อนี่ไงเนี่ยเอ็มนี่โรงไฟฟ้านี่ไง เราไม่มีนี่นี่หว่า ลองดูก่อนมีเครื่องปั่นไฟป่ะเนี่ยเป็นเครื่องปั่นไฟเนี่ยฟิวเอ้ยพี่มีฟิว
เฮ้ยพี่
มีฟิวส์ใส่ตรงนี้
เฮ้ย
เครื่องว่ะ
อุ๊ยนิวโอ้โฮโอ้โฮ ยิงหมดกี่นัดเนี่ย
อยู่อยู่
ผมยิงไป2นัดพี่เหลือ2นัดสุดท้าย
มันได้เปล่ามันไม่มีอะมันไม่ได้อะไม่งั้นอันเนี้ย
ป่ะเราไปบ้าน
มัน
พี่
อื่นเราไปบ้านอื่นป่ะ
ต้องไปหาคิว
จุดเนี้ย
มาขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
คือจุดเดียวที่เราต้องข้าม
พี่โน้ตมาพี่โน้ตมา
เฮ้ย
มาแล้ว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 
เลยนั่งไม่ได้
ไปไปไปเร็วเร็วเร็ว
กระโดด
อยู่ไหน
แย่งเปิดที่นั่งเนี่ย
เปิดประตูแต่ไม่นั่งว่ะ ไปๆๆๆ
เฮ้ยมีคนเปิดซ้ำอ่ะ
มีคนเปิดตามพี่นิวไงพี่นิวยืนอยู่ข้างหลังอะ
แล้วอะไรเดี๋ยวขึ้นไม่ได้
ไม่ได้แดกกูหรอกไอ้น้อง
ผมว่าแม่งเป็นซอมบี้แน่เลยพี่วิ่งขนาดนั้น
มันเป็นเงาเนี่ยมันเป็นเหมือนเงาปีศาจอะ
<clears throat>
แต่ถ้านิวกระสุนจะหมดบอกพี่นะเดี๋ยวพี่ยิงให้
เราต้องไปบ้านเดิมไหมเนี่ยพี่
เหลือสอง ไหวอยู่ เหลืออยู่พี่เหลืออยู่
ภารกิจมันบอกว่าใช้ไม้ไฟเพื่อเข้าสู่ห้องโถงค้นหาทางผ่านประตูเก่าค้นหาทางหนี อุปกรณ์ขนาดใหญ่ที่สูญหายไปสำหรับสถานีรางไฟฟ้า
อุโมงค์ป่ะจำสถานที่แรกอุโมงค์ป่ะ
ไปกลับ อือฮึ
เลี้ยวขวาเคยไปยังวะ
เลี้ยวขวาก็ทางเดิมไงไปดิ
เลี้ยวขวาป่ะ
ไปบ้านน่ะ
อ๋อเลี้ยวขวามันไปบ้านทางเก่านี่
เราต้องไปไหนเนี่ย
บ้านแรกเราไปยัง
ไหนบ้านแรกเราไปแล้วไง
ไปดูทางอื่นก่อนทางอื่นก่อน
เป้าหมายค้นหาอุปกรณ์ขนาดใหญ่ ใช้ไม้ไฟเพื่อเข้าสู่ห้องโถง
พี่ว่าอุโมงค์พี่ว่า
ค้นหาทางหนี
เออ
อุโมงค์อุโมงค์นั้นอะ
ไอ้บ้านนี้เราเข้ายังบ้านนี้เราเข้าแล้วบ้านนี้เราเข้าแล้วไปที่อุโมงค์
พี่ว่าอุโมงค์พี่ว่าอุโมงค์
ฝนมันก็ตกด้วย
ไอ้ครั้งนี้เครื่องไม่พังว่ะ
ซ้าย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 นั่นแหละตรงไปตรงไปเลย
ทุกคน รัด safety belt ไว้ผมจะวิ่งเข้าไปแล้วชนให้มันพังเลย นี่เอาไม้ฟาดดู
นี่ไง
เข้าไปเลยเดี๋ยวพี่เฝ้าหน้าประตูให้
อืม นี่ผมเปิดนี่อยู่
หยิบกระสุนใครมีปืนหยิบกระสุนใครมีปืนหยิบกระสุน
นิวนิวนิวเข้าไปสี่กระสุนนิว
ตัวนี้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 
ใครใครเขา
ใจเย็นเย็น
<laughs>
นี่กระสุนอุ๊ยกระสุนอุ๊ยเฟือง
เฮ้ยน้ำมันน้ำมัน
ได้เฟืองอุ๊ย นี่เฟืองผมได้เฟืองไอ้รหัสนี้ไม่เอาแล้วใช่เปล่าไอ้รหัสขวานี่คือพอแล้ว 8941จำไว้
กระสุนเต็มเลยกระสุนเต็มเลยกระสุนเต็มเลย
จำไว้จำไว้จำรหัสไว้จำรหัสไว้
นี่กระสุนอยู่นี่กระสุนอยู่นี่หยิบเลยนิวเต็มที่นิวเต็มคาราเบลนิว 4
เอ็มหยิบมา
พี่เก็บเลยพี่
ลูกเลยนะ
ให้กูด้วยหยิบให้
พี่โน้ตมาเอาไหมพี่
เก็บเลยพี่เก็บเลย
กูด้วย
พี่ผมมีถังน้ำมันอยู่พี่ต้องถือผมต้องถือถังน้ำมันอีก
พี่โน้ตมาเอาพี่โน้ตมาเอากระสุนเพิ่มก็ได้พี่
นิว
ไหน
นิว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 มาดัก
มาหนู
ไอ้โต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 
มาดัก เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โตมานี่โตหันหลังมานี่
นิวนิวมาดักมันดักปากทางเร็ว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 
ครับว่าไง
ที่นี่น้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็งเอ๊ยไม่ได้น้ำแข็งน้ำมันน้ำมัน
น้ำแข็งวะ
น้ำแข็งอะไรวะ
พี่โน้ตอยู่ไหน
น้ำแข็งอะไรวะ
นิวมาดักปากทาง
อะไรคือน้ำแข็ง
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ประตูฝั่งนี้ไม่มีใครเอาเหรอนี่พี่โน้ตกระสุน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 
นิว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 ดักไว้ก่อน
พี่โน้ต
กระสุนกระสุน
พี่โน้ตผมโยนให้แล้วพี่โน้ต
นิวกระสุนกระสุนมานี่มานี่มานี่พี่โน้ตมานี่
มีปืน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 
โต
ใคร
ไหนไหน
โตช่องว่างเปล่าล่ะ
ไม่มีปืน
พี่โน้ตกระสุนอยู่กับผม
หนูมีไฟฉายสาม
นิวนิว
ผมให้พี่แล้ว
อันอะ
ดัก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 ไว้ดักไว้
หนูทิ้งไฟฉายหนูทิ้งไฟฉาย3อันหนูทิ้งไฟฉายไปเลย3อันหนูทิ้งไปเลยหนูมาเอาปืนเร็วๆกระสุนอยู่นี่อันหนึ่งพี่โน้ตให้น้องมันอันหนึ่งดิ
อ้าวโทษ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 
โตะอันหนึ่ง
ไม่ทันแล้ว
โตะเอาปืนก่อน
ไอ้เหี้ยเออ
โตะถือปืนมีกระสุนไหมหยิบหยิบหยิบขึ้นมา
หนู
มาเดี๋ยวพี่ดัก
ไม่มี
มามามาพี่โน้ตเติมแล้วเหรอกระสุนน่ะ
หยิบปืนไปก่อนหยิบปืนไปก่อนเติมไปแล้วโตหยิบปืนไปก่อน
สรุป หนูหยิบมาแล้ว
สรุป
ไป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 เร็ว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 
สรุปได้แต่ปืนไม่มีลูก <giggles>
กลับมาที่เดิมเร็ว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 
นั่นน่ะสิ เติมเติมทีเดียวหมดไหมหรือว่าเก็บไว้เติม
เติมหมดได้เติมหมดได้
อันนี้เต็ม
เดี๋ยวพี่
เติมหมดเลยเติมหมดเลย
ร้อยเลยนะ
เอ่อเพราะเดี๋ยวพี่มีอีกถังหนึ่งไม่เป็นไรเอาให้เต็มเลย แต่ถ้าเป็นเต็มแล้วก็พอแค่นั้นแหละ
เติมพร้อมกันได้ไหม
เฮ้ยเร็วทุก
ขึ้นมาขึ้นมา
เต็มยัง
ขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย
แป๊บนึงผมลืมกล่องลืมของ
เติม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 น้ำมันเติมเติมเติมน้ำมันเติมน้ำมัน
แต่น้ำมันเมื่อกี้นิวเติม
เติมน้ำมัน
ไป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 ขึ้นขึ้นขึ้น
เติมอีกเหรอ
เติมเติมให้เต็มไปเลยเติมให้เต็มไปเลย
เต็มยังอะ
ครึ่งถังครึ่งถังแล้วครึ่งถังแล้ว ครึ่งถังครึ่งถัง มองหน้านิว
หมดแล้วไปพอแค่นี้แค่นี้แหละแค่นี้พอ
มองหน้านิวแล้วกู มองหน้านิวแล้ว
โตะขึ้นรถไป
เอาอีกไหม
กูหลอนวะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วโตะไม่ต้องแล้วพอแล้วไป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 
โอเคค่อยเติมค่อยเติมค่อยเติม
ค่อยเติมค่อยเติม
ไปประตูกัน
<giggles> ปิดประตูพี่โน้ตถอยดีๆดิต้องไม่คนโบกเปล่าเนี่ย อะไรของพี่เนี่ยพี่ชนไม้อยู่
พี่โน้ตตอนแรกผมคิดว่าผียิงนัดเดียวตายโอ้โหไม่ตายต้องสอง
ไม่มันเริ่มยากแล้วมันเริ่มยากมันเริ่มยากผมว่าพี่โน้ตกลับรถเถอะ เออ
ผมว่านะตอนแรกพวกพี่น่าจะจอดรถไว้ข้างหน้าแล้วก็ถอยแล้วก็วิ่งออกมา
พี่โน้ตพี่โน้ตไปตรงนั้นเลยผมได้เฟืองมาแล้วผมได้เฟืองมาแล้วไปตรงนั้นเลย
ไปเร็ว
ไปตรงซ่อมไฟเลย
เราต้องผ่านมันให้ได้
ซ้ายซ้ายซ้ายไปซ้าย เฮ้ยตรงตรงตรงไปเลี้ยวขวาตรงไปเลี้ยวขวา
ขวาขวานี้ขวานี้
เออตรงไปเลี้ยวขวา
ขวาแล้วก็ตรงยาวเลย
เออไปเลย เออมันก็ยากอยู่นะ
ยากยาก
ไม่ได้ easy นะเกมเนี้ยยากอยู่นะเล่น2คนคือตายตายยับเลยอะ
เอ้าพี่มุกไปไหนอะพี่แต่วันนี้ไม่เห็นเลย
เล่นปีนเขาอยู่มั้ง หรืออาจจะปล่อยตัวไว้ในเกม
ทุกคนจับไว้ให้ดีฮะเดี๋ยวผมจะขี่ลงเหว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ขวาขวาขวาเมื่อกี้ผมเห็นแวบ
มันจะมีช่วงแบบอยู่ เฮ้ยฝนตก ทางมันลื่น
ตก มันตกมาตั้งนานแล้วนะพี่ทุกคนนะ
พี่ยังไม่เปียกเลย
ไปไปขับดีๆขับดีๆขับดีๆ อย่าให้พลาดอย่าให้พลาด
ได้ของมาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย กดแม่งเลย
เฮ้ยสวัสดีเฮ้ย
พี่ข้างหลังตามอยู่ตามอยู่ตามมาสองตัวตามมาสองตัว
พี่มาถูกทางเปล่าพี่เราผิดทางเปล่าถูกเอ๊ยถูกทางนี่หว่า
เอาหลังมันมาแล้ว
เข้าไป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  พี่เปิดประตูแล้วอื้อฮือลงรถแล้วพี่จะชนทำไมวะ
โทษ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 
เติมน้ำมันเติมน้ำมัน
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วมานี่มานี่มานี่ขึ้นนี่
พี่มัน
เอ้า
ขึ้นนี่ขึ้นนี่
มา
มานี่เร็ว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 ทุกคนมานี่
เฮ้ย มา
โตะมานี่โตะ ว้ายนิวจะยิงเรายิงมาขึ้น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 นี่ขึ้นนี่ขึ้นนี่พี่โน้ตมา
พี่มันวิ่งมา
เร็วเร็วเร็วขึ้นเลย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 
เร็วโตะนิวนิวนิว นิวมาเลย
มาแล้วมาแล้ว
เยโด
เออ
เฮ้ยพี่ไฟดับ
ผ่าน
ผ่านแล้วเว้ย โอ้โฮพอเล่นเยอะมันง่ายว่ะ
คุณเปิดใช้งานรถรางเก่า
โอ้
เพราะว่าเราต้องข้าม
เดินทางข้ามภูเขาอย่างช้า
แต่แน่นอน
ๆเฮ้ยดีอะพอเล่น4คนแม่ง easy bro ไปเลยอะทีเนี้ย
แม่งผ่าน
ได้เล่นคนเดียวพี่ได้เล่นสองคนเดี๋ยวพี่
โหเล่นสองคนนี่
โอ้ ดีร้องกรี๊ดเป็นตุ๊ดเลยนิว
<chuckles>
ไปดูในคลิปเดี๋ยวพี่ส่งคลิปไปดูที่พี่โน้ตอัดไว้เมื่อวานเล่นกับพี่ตั้งแต่ช่วงบ่ายอะโอ้โฮ ขอบคุณสำหรับการเล่นเกมอ้าวแค่เนี้ย
อ้าว จบแล้วเหรอ
โอ้โฮอะไรวะ
แต่เอ็มพูดว่า easy bro ดิ
ฮะ
Easy bro ครับทุกคน
จบแล้ว